สวัสดีครับโค้ชกวางทีม สี่สาม โอ ครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราได้มาประชุมที่ศูนย์ฝึกอบรม เอ เอ จังหวัดขอนแก่นครับเราจะมาดูกันครับว่าบรรยากาศของการประชุมทีม สี่สาม โอ ในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ สัมภาษณ์ท่านประธานเปิดประชุมครับ
พอดีว่าไปเจอลูกค้าที่เขาโอเคก็เลยรู้สึกว่าเขารักเรา เขาก็เลยช่วยสนับสนุนมาก็ดีใจมากๆค่ะ
เอ็ม ดี อาร์ ที ทีม สี่สาม โอ ครับสุดยอดครับถึงท่านประธานปิดประชุมครับจำนวนรายนำส่งสูงสุดของทีม สี่สาม โอ ครับ ผู้ที่จะได้รับสายสะพายต้องเป็นผู้นำส่งจำนวนเบี้ยสูงสุดและจำนวนรายสูงสุดในแต่ละสัปดาห์ของทีม สี่สาม โอ ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการปิดประชุมของทีม สี่สาม โอ ในรอบสัปดาห์นี้ครับ
รู้สึก ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจที่เป็นประธานกล่าวปิดประชุมในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่นำส่งจำนวนรายในหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันเนี่ยขายประกันได้ห้ารายค่ะค่ะ แล้วพบกันนะคะ
เรามาสัมภาษณ์พิธีกรสาวสวยอินดี้ครับของเราครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องปุ้ยวันนี้ได้เป็นพิธีกรครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อ๋อจัดเต็มเลยนะครับวันนี้
เต็มค่ะ
โอเคครับ บอร์ดบริหารทีม สี่สาม โอ ครับ
สวัสดีครับ
ท่านเจ้าของสำนักงาน จี เอ ครับพี่ยุ้ยของเราครับและท่านที่ปรึกษาพิเศษครับโอ้โหพี่หมีครับ พี่เสียงครับทีม สี่สาม โอ ครับวันนี้เป็นวิทยากรพิเศษครับในการเรียนรู้ช่วงวิชาการครับดีใจกับโค้ชพิดาด้วยลูกสาวรับปริญญาแล้วครับ
เรียนจบคณะการประกันภัยค่ะ
โอ้โห
ทีม สี่สิบสาม โอ Active ร้อย เย
เย้้
ทีม สี่สิบสาม โอ Active ร้อยค่ะ สู้ๆ ทีม สี่สิบสาม โอ สู้
ทีม สี่สาม โอ Active ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
ด้วยมือของเรา
จากหน่วยชุมทอง ยี่สิบสี่ เค สามสิบเจ็ด คุณนภัสวรรณงามพร้อมค่ะ
เรามาไกลกว่าใครทุกคน มือจูง
ก็ขอบคุณ หัวหน้าขอบคุณผู้บริหารทุกคน แล้วก็ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ขอบคุณบริษัท เอ เอ ที่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ขอเปิดประชุมค่ะ
สโลแกนเอาดังๆให้ถึงสำนักงานใหญ่ เอ เอ ของเราที่กรุงเทพเลยครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นเอาดังๆครับพี่น้องครับ เย้เอาปรบมือให้ตัวเองนะครับ
สู่ความยิ่งใหญ่ อีกปีของ
ก็มาถึงช่วงกิจกรรมรัน เอส บี ครับ
เติบโตยิ่งใหญ่ ด้วยมือของเรา สู่ความยิ่งใหญ่ อีกปีของเรา
ขอบคุณพี่ๆผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณหัวหน้านะคะ พี่กวางที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สี่สิบสาม โอ ทุกท่านไปหาความสำเร็จด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เค หนึ่งหกแปด ทุกๆท่านที่เป็นฟันเฟืองเล็กๆขับเคลื่อนช่วยเหลือกันและกันเสมอมา ขอบคุณตัวเองที่ยังเชื่อมั่นศรัทธาในอาชีพและในตัวเองค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะฝากบอกนะคะ ข้อคิดว่าทุกคนคะ อย่าขี้เกียจค่ะ เพราะความขี้เกียจทำให้คนมีฝีมือหมดไฟ ทำให้คนเก่งพลาดโอกาสค่ะ จงมีวินัยและเอาชนะตัวเองให้ได้ ออกไปทำงานกันค่ะ ดิฉันขอปิดประชุมค่ะ
ยิ่งใหญ่ อีกปีของเรา เติบโตยิ่งใหญ่ ด้วยมือของเรา เป็นตำนานที่จะไม่มีวันตาย เรามาไกลกว่าใครทุกคน มือจูงมือผูกพันมั่นหมายสื่อตรง ให้คนได้เห็น